วันที่ 18 มิถุนา ความคืบหน้า
เหล็กจะไปหมดไหมเนี่ย
ตั้งหลังคาโครง เกือบเสร็จละ
แต่ถ้ามันแหงนมากอันนี้ก็ไม่สวยนะ
เหรอ
มันเหมือนรับลมเลย
นี่ประมาณ 9.5 องศา ประมาณ 9 ครึ่ง ไม่ถึง 10 องศา โอ้ยนั่นมันขุด ลงไปถึงนั่นเลย
เห็นเสาเห็น
เสาเข็ม 6 ต้น
เข็มอันนู้นน่ะ
6 หลุม
ฝนลงนั่นกระหน่ำเลย
เตรียม ลงเสาเข็มหลุมละ 4 ต้น
ต้นไม้ไปหมด
เพื่อทำโรงรถ ดาดฟ้า
ทำไปทำมาใหญ่กับบ้านชลดาอีก ทำแม่งแค่นี้
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
พูดไปเยอะแล้วเนาะ กลายเป็นห้องบรมเลยเนี่ย
ก็เท่าข้างบน เนี่ยตรงเนี้ย มันจะเป็น ในนี่ เป็นล็อก
ตรงนี้ไม่มีหน้าต่างใช่ไหม
ไม่มี ทึบหมดเลยฝั่งเนี้ยจะปิดทึบหมดเลยนี่กำลังจะเททับหลัง
ใส่ กระบอกแก้วไม่ได้นะ
ไม่ได้มันน่าเกลียด
เหรอ
ใส่ทำไมอ่ะกระบอกแก้ว เฮ้ยทำไมหน้าต่างมันสูงจังวะเนี้ย เฮ้ยนี่มันไม่ได้ทำหน้าต่างเหรอเนี่ย ตรงนี้
ถามช่างเปียกหรือเปล่าคะ
ผิดแล้วตรงเนี้ยผิดแล้ว ตรงนี้ผิดแล้ว ช่างเปียกคงนึกว่าจะทำบานกระทุงให้ตรงนี้ วันนั้นคุยกันว่าเราทำโรงรถแล้วให้ทำหน้าต่างตรงนี้ให้แทนลืมละ
แต่จริงๆก็ได้ทำได้นะ
ไม่ได้ต้องรื้อ
เหรอ
เพราะว่านั่นมันสูงเกินไปมันเป็นหน้าต่างไม่ได้
นี่ห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย ก็กว้างออกมาถึงนี่นะ
เนี่ยข้างล่างพอเราทำยาวไงแต่ข้างบนเราหยักเข้าไป
แค่ตรงนี้เหรอ
น้ำยังหยดอยู่เลยเห็นไหม น้ำรั่วหมดเลย มันหยดมาจากผนังข้างๆที่เชื่อม
ถือร่มแป๊บ